สวัสดีครับ วันนี้เข้าป่าครับ อยู่กับนี่ครับ
นี่เอาไปไหม
สวัสดีครับ
อยู่กับลูกศิษย์ครับ วันนี้พาลูกศิษย์ไปตีผึ้งไง <laughs> นี่อยู่กับพรานผึ้ง วันนี้ไปตีผึ้งกัน จัดไป โอ้ นานๆได้เดินขึ้นเขา เหนื่อยจริง แต่อากาศเย็นมากเลยพี่น้อง มันอยู่ในหุบร่องนะ อากาศเย็นๆ เดินมาประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถึงแล้ว นู่น เห็นไหม ต้นผึ้ง ซูมให้ดู โน่น เต็มเลย สองต้นนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปต้นบนกัน เหนื่อย นู่น อีกต้นหนึ่งถึงแล้ว เห็นรังผึ้งไหม นู่น รังผึ้ง นี่รังนึง เดี๋ยวไปดูใกล้แล้วกัน ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่ครับ ต้นนั้น รังอยู่ข้างบนนั่น เยอะนะ รังใหญ่มาก แล้วก็รังเล็กๆ กำลังก่อ กำลังมาอยู่ก็เยอะ จัดไปครับ เดี๋ยวทำคบกันก่อน โอ้ย ทีมงานก็ขึ้นไปนู่นแล้วนะ จวด โอ้ สูงมากเลยนะ ต้นนี้น่าจะประมาณสัก 30 เมตรนี่แหละ <laughs> สูงจัด
แสดงว่าเขา
ได้ยิน วันนั้นขึ้นไปหมามันเห่า
นี่ทำครบ ทำครบวันนี้ไม่มีอะไรมาก ทำมะพร้าวอย่างเดียว
พูนอยู่เทิงยอดพู้น
กำลังทำคบกันอยู่แล้วก็จัดการกันพี่น้อง ปุ๊กปักปุ๊กปักกันนะ เห็นบ่ เห็นรังผึ้งไหม ว้า แจ่มเลย
เอานั่งใจเย็นตึ๊บกันนะ
นะ
แต่งตรงแต่งตัวขึ้นหรอก
เยอะมาก นี่เห็นแค่ช่องตรงนี้นะ
นั่นน่ะ
เหลืองมันเด็กแค่นั้นแปดลัง
ยังไง ตามสไตล์ครับ
ก็ไม่มีตายเนี่ย
ผมก็ เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ขึ้น
หวานเจี๊ยบ
<laughs> ส่วนเด็กที่วิ่งก็
อุ้ยหัวน้ำตก
ประมาณ 200 เมตร <laughs> จัดไป
ปีร่วงแล้ว
หัวตัวนู้นมันตีถอยไปแล้ว
อุปกรณ์ในการขึ้นเอาผึ้งเราก็ไม่มีอะไรมาก
บุหรี่ตัวหนึ่ง
มี ถุงมือ มีเชือกเอาไว้โรยน้ำผึ้ง แล้วก็มีมีดขึ้นไปด้วย แล้วก็อะไรนะ
หน้ากาก
หน้ากากกันผึ้ง
กันต่อตา
แล้วก็ถุงใส่หัวน้ำหวานนะครับ เราก็จะตอนเอาแต่หัวน้ำหวาน แต่ถ้ารังไหนอ่อนๆสวยๆ เราก็
เอาลังด้วย
เอา รังมันด้วยนะ
เอาไปลาบ เอาไปลาบ
ของแท้แซ่บ
แซ่บ
เอ้ย ต้นกล้วยหายหมดเลยบ่
เต็มยศ
ปาดน้ำในพึ่งอ่ะ
พร้อมบวกตอนนี้
พร้อมบวกเลยครับ
ไปแล้วนะครับเริ่มปฏิบัติการแล้วนะครับ ปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นไปข้างล่าง ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปรอดีกว่า
มาตีผึ้งครับ หอบครับ นะครับ ด้านบน2 คนแล้วครับ10 กว่ารัง ขึ้นต่อครับผม เราก็เคลียร์ ใต้ต้นเสร็จก่อนครับ ไม่ใช่ครบครับผม หานเจี๊ยบ นะครับ ต้นบ้านในป่าใหญ่ขึ้นฮะ หัวน้ำสวยๆครับ หอบ ความสูงครับผม สั่นเลยครับหอบครับ โอ้โห เต็มกู้ถังแล้วหัวน้ำ ปิดตาสวยๆครับ นี่เซียนสิทธิ์ขึ้นครับผม นะฮะอีกหลังหนึ่งครับ นี่ก็ ต้นนี้ก็10 กว่ารังครับผม
ได้แต่น้ำนะ
น้ำใหญ่ ขึ้นไปอีก นั่นแหละช่วงนั้นแหละ น้ำไปไหนมุด
น้ำมืดว่ะ
นั่นแหละตัดช่วงนั้นแหละ มีเป็นบางรังวะ รังไอ้ทิศน่ะน้ำดี
ไม่มีหน้ามันเลย
พอ
ไปล้างเดี๋ยวไปล้าง
โอ้ น้ำใหญ่ครับ แดดส่องตามองไม่เห็น ตายแล้วครับ
เป็นการเอาผึ้งที่สบายที่สุด <laughs> เห็นไหม นอนรอ นอนผูกเปนอนรอเลย ให้ทีมงานเขาจัดการ เดินลงมาจากต้นที่เขาเอาน่าจะประมาณสัก100 กว่าเมตร กลัว <laughs> ไม่เอา จัดไปนอนรอ <laughs> อันนี้ลงมาแล้วนะ
ผมก็ไปตามรอยเก่าผมมาดิพี่
น้ำผึ้งก็ได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหม มันไม่ค่อยมีน้ำเหรอ
เนี่ยอาจารย์ดูดิ
เดี๋ยว นี่ อันนี้
เท่ไหม
น้ำมันถอด เนี่ย
ออกมาเอาให้ดูมันขึ้นได้ไม่ได้ไหนติด พี่เลี้ยวมันขึ้นไปนู่นกิ่งที่มายืนชุด
นี่หลังผึ้ง
เฮ้ย
ไม่น้ำมันถอดหมดเลย ไม่ค่อยได้น้ำนะ
ไอเราอยู่ข้างล่างเราก็เสียวอ่ะ
เนี่ยล่างนี่ต้นอยู่ใต้ต่ำ
นั่งดูตรงนี้แจ๋วเลยนี่
<laughs>
มาไม่ถึง
ได้น้ำพอประมาณ
มาไม่ถึงไหนรังมันสัก20ครับกาของคุณอากาศเป็นโดน
เท่าไหร่ เสร็จภารกิจ2ต้นนะครับ น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้ประมาณเท่าไหร่
อยากรู้ว่าใครไปบอกทูลให้มาวะ
30 โล
30 โลได้อยู่ น่าจะประมาณนั้นน้ำ
น้ำไม่ดีน้ำถอด
ประมาณ 30
ไม่ค่อยดี นู่นนะครับ น้ำผึ้งอยู่หลังไอ้นู่น เราใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินกลับกัน
หลังอ่อนนี่แต่งแล้วประมาณ15
อันนี้ก็จะเป็นรัง
โล
อ่อน รังแก่เอามาไหม มีไหมไป
มีแต่หลังรอบสอง
หลังรอบสองเอามา
เฮ้ย นั่นแหละ ลาบแซ่บ <laughs> เดี๋ยวพักกันก่อนนะครับ เติมพลังกันแป๊บนึง
น้ำไปเย็นนี่ดีกว่า
แล้วเราค่อย
แจกเด็กน้อย
เดินทางกลับบ้านกัน สองต้น ถ้าน้ำดีๆนี่แบกกลับไม่ไหวเนาะ
100 กว่า
ว้าย
มีร้อย
200ไม่ขาดหรอก
เออ
100ละตัวนึง
เรามารอบนี้มัน
รังรอบสองนี่ไม่เอาไปเลยนะ
น้ำต้องพอแห้ง
สนามดีนะ
ยังไม่ได้กับรังละ10 ขวด
เนอะ
กว่า
ถังไม่เทียบเกือบเท่าถัง
เออ
ไอ้ที่ว่าตัดก็
หัวมันใหญ่นะ
ไอ้หัวต้นนู่นน่ะ
เฮ้ยเสียดายน้ำไม่มี
เสียดายเนอะ
เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่
น้ำดีๆหน่อยเนาะโอ้
ก็ว่าน้ำมันเย็นนี่มันต้องมีน้ำไหล
และแล้วเราก็เดินมาถึงรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของการเอาผึ้งวันนี้นะครับ ก็ได้รังอ่อนมาก็ไม่เยอะนะ เพราะว่ารังมันก็ทำเป็นรอบ 2 รอบ 3 แล้วนะครับ ก็ได้มาแค่นิดเดียวนะครับ ส่วนหัวน้ำก็ได้มาประมาณสัก 30 35 โลนะครับ ที่ทีมงานเอาไปชั่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาใส่ขวดเรียบร้อยนะครับ ได้ 25 ขวดนะครับ สำหรับน้ำผึ้งนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งในเพจผมได้เลยนะครับ ขวดละ 500 รวมส่งนะครับ น้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งสดนะครับ ไม่มีผสมนะครับ นี่ขวดแบบนี้นะครับ รอบนี้ได้ 25 ขวด จัดไปครับ หวานเจี๊ยบ